พาชมผลงานพี่น้อง ขี้ยาง กำลังเต็มโปเนาะพี่น้อง แต่บางต้นก็สิสวดโปจังซี่แล้วเนาะ บางต้นก็เขิง บางต้นก็เต็ม อันนี้คือผลงานแม่น้องเมย์พี่น้อง ยางที่ว่าแม่น้องเมย์ตัดเนาะ อันนี้จะเป็นยางแก่ อื้อหือ กลิ่นนี่ใส่ได้เลยเลยนี่พี่น้อง ขาว ขาว ขาวน้อย ขาวน้อย ซื่อเพิ่นบักขาว <laughs> ตัวผู้พี่น้อง ตัวแม่สองตัวปันให้น้องบุตรไปไล่หนูแล้ว นางดำกับนางสีทองเพิ่น เดี๋ยวจักมื้อจึงสิลงไปยาม กำลังเอาให้ไปมื้อนี้ แบ่งให้น้องวุฒิ <laughs> น้องวุฒิอยากได้แมว ย่า ย่า ปันแมวให้บักหลาแน่ บักหลาสิเอาไปไล่หนู เงี้ยว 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 ขาว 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 พาชมผลงานพี่น้อง ขี้ยาง กำลังเต็มโปเนาะพี่น้อง แต่บางต้นก็สิสวดโปจังซี่แล้วเนาะ บางต้นก็เขิง บางต้นก็เต็ม อันนี้คือผลงานแม่น้องเมย์พี่น้อง ยางที่ว่าแม่น้องเมย์ตัดเนาะ อันนี้จะเป็นยางแก่ กินนี่ใส่ได้เลยเลยนี่พี่น้อง ขาว ขาว ขาวน้อย ขาวน้อย สื่อเพิ่นบักขาว ตัวผู้พี่น้อง ตัวแม่สองตัวปั้นให้น้องบุตรไปไล่หนูแล้ว นางดำกับนางสีทองเพิ่น เดี๋ยวจักมือจึงสิลงไปยามกำลังเอาไหไปมื้อนี้ แบ่งให้น้องวุฒิ <laughs> น้องวุฒิอยากได้แมวย่าย่าปันแมวให้บักลาแน่ บักลาสิเอาไปไล่หนูเงี้ยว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  ขาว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  ขาวขาว โอ้ยสบายดีพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ FC ที่เคารพและฮักแพงทุกๆท่านเนาะมื้อนี้มาพบพ้อกับสะไภ้อุบลยามแลงๆเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้สิมาเว้าถึงการตัดยางอาชีพการตัดยางเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้กันเนาะพี่น้องก่อนสิรับชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สะไภ้อุบลนี่เด้อพี่น้องเพื่อ เป็นกำลังใจ ให้สะไภ้อุบลเฮ็ด คลิปต่อๆไปเนาะพี่น้องเนาะ เนาะพี่น้อง <laughs> โดยเนาะพี่น้องพอถึงการตัดยางเนาะพี่น้องเนาะอาชีพการตัดยาง เป็นหยังแม่น้องเมย์จึงเลือกอาชีพตัดยางมาเป็นเวลา10กว่าปีเป็นหยังคือยังเฮ็ด คือบ่เปลี่ยนเป็นอาชีพอื่นเนาะเพิ่นว่า บางคนก็ว่าอุ้ยเฮ็ดแต่ตัดยางคือบ่เปลี่ยนอาชีพอื่นแหน่ เทื่อได้เงินกว่าหันเพิ่นว่าเนาะพี่น้องเนาะ โดยกระซิบมาเว้า เป็นหยังจัง เลือกตัดยางเนาะพี่น้องใช้เวลาตัดยางนี่กว่าสิเป็นต้องใช้เวลาเป็นปีศึกษา การตัดยางนี่เนาะพี่น้องบ่แม่นว่าเฮาตัดแล้วเฮาสิเป็นโลดมาเฮียนมื้อสองมื้อ ก็ตัดได้พี่น้องแต่ว่าบ่แม่นว่าตัดบ่ได้แต่ก็บ่งามแต่ก็บ่เข้าใจลึกซึ้งถึง การตัดยางเนาะว่าเฮาตัดแบบใดน้ำยาง ออกเส้นนอกเส้นในเปลือกทรายอยู่ไสท่อน้ำยางอยู่ไสเพิ่นว่าเนาะพี่น้องเนาะ อาชีพ การตัดยางนี่ก็มี เสี่ยงอันตรายหลายอย่างเนาะพี่น้องเนาะ แต่ก็แม่น้องเมย์ก็ยังเลือกเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่า เป็นอาชีพที่ว่าแม่น้องเมย์ถนัดและก็ได้ฝึกได้เรียนมาโดยเฉพาะเนาะโดยที่ว่าบ่ได้ไปเฮ็ดแนวอื่นเนาะพี่น้องเนาะ เป็นตัดยาง แต่สิไปให้เฮ็ดก่อสร้างกับเฮ็ดบ่เป็นพี่น้อง ไปบ่ได้ เพราะว่าใจเฮาบ่มักเนาะพี่น้องเนาะ อาชีพตัดยางเป็นอาชีพที่อิสระ แล้วก็มีเวลาได้อยู่กับครอบครัวพี่น้อง มีเวลาได้อยู่เฮือนอยู่ซานนำลูกนำเต้าเนาะพี่น้อง เว้าแล้วก็ถึงสิห่างกันบ่กี่ชั่วโมง แต่ก็ได้มาอยู่นำลูก ถ้าเฮาไปเฮ็ดหม่องอื่น เลือกอาชีพอื่น อย่างเช่นก่อสร้าง เฮาผัดยากลูกเนาะพี่น้อง เฮาบ่สามารถฮุบหอบพาลูกเฮาไปได้เนาะ ถ้าอาชีพตัดยางนี่คือเฮาอยู่นำกันได้ นำป่านำสวน นำสวนยางเนาะพี่น้อง เฮาสามารถเอาลูกเฮาไปเกือยุงได้ <laughs> เว้าแล้วก็ขอโทษนำหลายๆ เนาะพี่น้อง <laughs> เฮาสามารถเอาลูกเฮาไปนำได้ แต่ก็หาแนวทางเนาะพี่น้อง กันยุงหรือว่าจั่งซี้พี่น้อง อันนี้สิ่งที่ขาดบ่ได้เลย ควันหวนๆ นี่ คันแม่นบ่จุดอันนี้นั่งบ่ได้เลยนี่พี่น้องเอ้ย ถ้าบ่จุดอันยากันยุงนี่นั่งบ่ได้เลย เพราะว่ายุงหลายแฮง เพราะว่าเป็นป่ายางทั้งนั้นเลยเนาะ ป่าพี่น้อง มีแต่ป่า ก็เลยเฮ็ดให้ได้ใส่อันนี้ยากันยุงจุดไว้ตลอด เวลาตัดยางแม่น้องมีก็สิห้อยใส่เอวเนาะพี่น้อง บางอันเฮาก็สิใส่เชือกคาดเนาะพี่น้อง ก็สิมาเว้าถึงว่า ตัดยางมันเสี่ยงอันตรายจั่งใดบ่พี่น้อง อาชีพตัดยางคือ ส่วนมากแล้วสิเน้นเป็นตัดกลางคืนเนาะพี่น้องเนาะ ก็แล้วแต่บางเฒ่าแก่เนาะพี่น้อง ถ้าเท่าที่แม่น้องเมย์เคยตัดมาเนาะพี่น้อง เพิ่นสิเน้นตัดกลางคืน นอกเสียจากว่าเวลาฝนตกเนาะพี่น้อง หาโอกาสตัดยาก เฮาก็สิตัดยามแจ้ง แจ้งคือบ่แม่นกลางเว็นแดดเที่ยงๆ เด้พี่น้อง ก็หมายถึงว่ายามเช้าคือสว่างหูสว่างตาเลยเนาะ คือเฮาแนมเห็นต้นยางเห็นอันนี้แล้วเนาะ ตัดได้ยามเช้าประมาณ 6 โมงเช้าถึง 8 ถึง 9 โมงเนาะ เที่ยงนี้ตัดได้เนาะ เพราะว่าถ้า 10 โมง 11 โมงไปแล้วน้ำยางสิบ่ออกแล้ว เพราะมันแดดแล้วเนาะ แต่ถ้าสูงสุดแล้วก็คือ 8 โมงนี่พอดีเลยเนาะพี่น้อง สำหรับที่เคยตัดมาเนาะพี่น้อง เจ้าอื่นก็อาจสิมีกฎเกณฑ์บ่คือกันเนาะ บางเทื่อก็เพิ่นสิให้ตัดหัวแลง หัวแลงคือจั่งใด แต่ 6 โมงแลงหรือว่า 5 โมงแลงฮอดทุ่ม 2 ทุ่ม นี่คือตัดยามฝนเนาะพี่น้องเนาะ ฤดูฝนเฮาต้องญาดชิงเอาน้ำฝนเนาะพี่น้อง ຍາດຊິງເອົານ້ຳຝົນເນາະ ເພາະວ່າຖ້າຄັນບໍ່ເຮັດແນວນີ້ ເຮົາກໍຊິບໍ່ໄດ້ຕັດ. ຖ້າຊິລໍລົງເວລາດຽວເປະໆ ມັນກໍເປັນໄປບໍ່ໄດ້. ຄືປົກກະຕິ ປັດຈຸບັນ ຫຼືວ່າຊຸມື້ນີ້ ແມ່ນ້ອງເມຊິລຸກຕີ 1 ເຖິງຕີ 2 ຕີ 2 ຫາຕີ 3 ປະມານນີ້ເນາະ ບໍ່ໄດ້ລຸກແຈ້ງເນາະ. ຖ້າເກີດວ່າເວລານີ້ຝົນຕົກ ກໍເຮົາກໍຊິເບິດໂອກາດເລີຍ ຄືຊິບໍ່ໄດ້ຕັດເນາະ. ເນາະພີ່ນ້ອງ ເວົ້າເຖິງການຕັດຢາງ ມັນສ່ຽງອັນຕະລາຍແບບໃດເນາະ ຄືເຮົາຕັດກາງຄືນເນາະພີ່ນ້ອງ ກໍມີທັງຂໍ້ດີຂໍ້ເສຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຂໍ້ດີກໍຄືເຮັດໃຫ້ເຮົາໄດ້ມີເວລາຢູ່ກັບຄອບຄົວ ແລ້ວກໍເຮັດໃຫ້ເຮົາມີເງິນໃຊ້ຈ່າຍໃນຄອບຄົວເນາະພີ່ນ້ອງ. ເຖິງຊິບໍ່ໄດ້ເປັນກອບເປັນກຳ ຫຼືວ່າບໍ່ໄດ້ເປັນກ້ອນ ກໍເຮົາສາມາດມີເງິນໃຊ້ຈ່າຍໝູນວຽນໃນຊີວິດປະຈຳວັນ. ຫວັດດີຄັບ ໂອ້ຍ ຮູ້ຈັກກັນລູກຊາຍຂ້ອຍ ຫວັດດີຄັບ. <laughs> ໃສ່ນ້ອງບຸດເດ້ຄ່ະ ເຮັດໃຫ້ມີເວລາເນາະ ໄດ້ເບິ່ງນ້ອງເມດໂຕນ້ອຍໆເນາະ ຢ່າງໜ້ອຍກໍໄດ້ນອນນຳເພິ່ນຕອນຫົວແລງເນາະພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າຕ້ອງລຸກຕອນເດິກ ນອນນຳນ້ອງເມດຕອນແລງໆເນາະ. ຕອນເດິກກໍຊິລຸກໄປຕັດຢາງ ກໍຊິມີບາງເທື່ອກໍອາດຊິບໍ່ອັນນັ້ນປານໃດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ແຕ່ຕອນຕັດຢູ່ນະຄອນພະນົມກໍເອົາໄປນອນສວນຢາງນຳພີ່ນ້ອງ ກໍຊິເຮັດຂະໜຳນ້ອຍໃຫ້ ຫຼືວ່າຖຽງນ້ອຍຢູ່ກາງສວນຢາງເນາະພີ່ນ້ອງ. ຊ່ວງນັ້ນຊິເປັນໜ້າໜາວເນາະພີ່ນ້ອງ ໜ້າໜາວ ແລ້ວກໍເຖົ້າແກ່ເພິ່ນກໍໃຫ້ຕັດແຕ່ຫົວຄ່ຳ ເພາະວ່າມັນຊິນັ້ນເຊົາຍ່ອຍເນາະ ຢາງ ເພາະວ່າແຖວນັ້ນອອກດີຄັກເນາະພີ່ນ້ອງ. ກໍຊິເຮັດໃຫ້ນ້ອງເມດລະເມີເປັນບ້ານອນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ແມ່ກໍຊິຕັດຢູ່ໄກ ເພາະຢາງມັນ ປ່າຢາງນະມັນໄລຍະ 3,000 ຕົ້ນ 3,000 ຕົ້ນນີ້ ຄືນ້ຳຄືຖຽງຊິປຸກຢູ່ກາງໄລຍະຈຳນວນຕົ້ນຢາງ 3,000 ຕົ້ນເນາະພີ່ນ້ອງ. ກໍຊິເຮັດໃຫ້ເວລາຕັດໄປຂອກໄປໄກແດ່ກໍຊິບໍ່ໄດ້ຢູ່ໃກ້ລາວເນາະ. ແຕ່ວ່າແຖວນີ້ບໍ່ມີອັນຕະລາຍ ຄືບໍ່ມີງູ ເວົ້າງ່າຍໆ ຈະບໍ່ມີງູເຫຼືອມໃຫຍ່ພີ່ນ້ອງ ແຖວນີ້ບໍ່ປາກົດເຫັນເນາະ ບໍ່ເຫັນຈັກເທື່ອແຫຼະ ກໍວ່າໄດ້ເນາະ. ກໍເລີຍນ້ອງເມດໄຫ້ພີ່ນ້ອງ ໄດ້ຍິນແຕ່ສຽງໄຫ້ ປາກົດວ່າແມ່ນ້ອງເມໄດ້ຍິນ ກໍເຍືອງໄຟມາເບິ່ງ ເພາະວ່າໃນຖຽງນີ້ຊິໄຕ້ຫຼອດໄຟໄວ້ໃຫ້ລາວ ແລ້ວກະຫົວໄຟອີກຫົວໜຶ່ງເນາະ. ແຕ່ລາວລະເມີ ລາວຊິບໍ່ຖືຫົວໄຟຖືຫຍັງ ໂດດລົງຖຽງພີ່ນ້ອງ ແລ່ນໂຄ້ມປ່າໂຄ້ມດົງມືດໆເລີຍ ມາຫາແມ່ ເຍືອງໄຟມາເຫັນແຕ່ກະມຸມກະມຸມ ໂອ້ຍ ຕົກໃຈ ຫົວໃຈຕົກຂາ ແມ່ກໍດີເນາະພີ່ນ້ອງ. ແລ້ວກໍແລ່ນມາເອົາລູກພີ່ນ້ອງເອີຍ ລູກນະໃສ່ເກີບແມ່ຂ້າງໜຶ່ງ ຄິດເບິ່ງພີ່ນ້ອງ <laughs> ເປັນຕາລຸຕົນຄັກ ແມ່ກໍໄດ້ລຸຕົນລູກ ຫ້ວຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ນ້ຳຕາໄຫຼໄປແລ້ວ ກໍຄືຈົ່ມໄປນຳແລ້ວ ໂອ້ຍ ກູຄືທຸກຄືຍາກແທ້ເດ້ ກໍວ່ານະພີ່ນ້ອງ. ແຕ່ກໍດີໃຈພີ່ນ້ອງ ດີໃຈໝ່ອງວ່າເຮົາໄດ້ຢູ່ນຳກັນເນາະ.
ດີກວ່າເຮົາໄປເຮັດງານ ເຮົາແລະເຮົາພາກຈາກລູກຈາກເຕົ້າເຮົານີ້ນະພີ່ນ້ອງ ຫຼືຈາກຄອບຄົວນີ້ ເຮົາຍັງມີເວລາເຮັດຢູ່ເຮັດກິນໃຫ້ເຂົາກິນ ເຮົາຍັງມີເວລາດູແລຊັກຜ້າຊັກແພ ເຮົາຍັງມີເວລາຫາເຂົ້າຫານ້ຳ ເບິ່ງແຍງໃນທຸກໆຢ່າງເນາະ ໃນຄອບຄົວເນາະພີ່ນ້ອງ. ນີ້ຄືອາຊີບການຕັດຢາງເນາະພີ່ນ້ອງ ທີ່ວ່າຂໍ້ດີເນາະ. ຂໍ້ເສຍນີ້ກໍຊິຄືເຮັດໃຫ້ສາຍຕາເນາະພີ່ນ້ອງ ສາຍຕາແມ່ນ້ອງເມເລີ່ມຝ້າຟາງ ມັນຊິບໍ່ເຫັນເນາະພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າໃຊ້ແຕ່ກັບຫົວໄຟຫຼາຍເນາະ ເປັນເວລາຊິວ່າ 10 ກວ່າປີກໍເປັນໄດ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ກາງຄືນເຮົາຊິລຸກໃຊ້ໄຟຕະຫຼອດຈົນແຈ້ງເນາະພີ່ນ້ອງ ນັບຕັ້ງແຕ່ບາງເທື່ອກໍ ຖ້າຢາງຫຼາຍໆ ຄືແຕ່ເກົ່າກໍທ່ຽງຄືນ ຫຼືວ່າແຕ່ຫົວຄ່ຳຫາທ່ຽງຄືນ ຫຼືບາງເທື່ອກໍ 5-6 ຊົ່ວໂມງ ແຕ່ລະມື້ຕ້ອງເຮັດຈັ່ງຊີ້ເນາະ. ແຕ່ຢູ່ນີ້ແມ່ນ້ອງເມ <coughs> ຕັດຂ້ອນຊິແຈ້ງກໍຊິຢູ່ປະມານຕີ 2 3 4 5 6 ປະມານ 3-4 ຊົ່ວໂມງເນາະພີ່ນ້ອງ. ແຕ່ກໍຍັງໃຊ້ຫົວໄຟຢູ່ ຖ້າບໍ່ໃຊ້ເຮົາກໍຊິບໍ່ສາມາດແນມເຫັນໜ້າຢາງເນາະພີ່ນ້ອງ. ສ່ຽງອັນຕະລາຍເນາະພີ່ນ້ອງ ເວົ້າເຖິງເລື່ອງການສ່ຽງອັນຕະລາຍ ເວລາເຮົາລົງຕັດຢາງຍາມຄືນກໍຊິມີງູເລັກ ງູນ້ອຍ ງູພິດ ງູຫຍັງກໍຊິມີເນາະ. ງູຄືງູພິດຄືງູກະບາເພິ່ນວ່າເນາະ ງູກະບານີ້ມັນຊິ ງູກະບາ ຫຼືວ່າງູນອນເວັນ ບາງຄົນເພິ່ນຮ້ອງ ມັນຊິຄືສີຄືໃບໄມ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ມັນຊິຂົດ ມັກຂົດນຳເຫງົາຢາງ ນຳໃບຢາງ ຫຼືວ່າບາງໂຕກໍຊິ ໂອ້ຍ ຍຸງ ບາງໂຕກໍຊິຂຶ້ນຢູ່ໃນຈອກຢາງພີ່ນ້ອງ. ແລ້ວກໍທີ່ແນ່ໆຄືຂີ້ເຂັບກັບແມງງອດພີ່ນ້ອງເອີຍ ໂອ້ຍ ຫຼາຍຄັກເນາະພີ່ນ້ອງ. ອັນນັ້ນຄືອັນຕະລາຍສຸດໆ ແມ່ນ້ອງເມເຄີຍຖືກແມງງອດຕອດ ນັບເທື່ອບໍ່ຄູ່ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ແຕ່ກໍຍັງບໍ່ຫຼາມເນາະພີ່ນ້ອງ. ຂີ້ເຂັບນີ້ ເພາະມັນໂຕໃຫຍ່ ເຮົາສາມາດແນມເຫັນເນາະ ກະຖືກລະເທື່ອສອງເທື່ອກໍບໍ່ເປັນຫຍັງເນາະພີ່ນ້ອງ ຖືກມັນກັດເນາະພີ່ນ້ອງ. ແຕ່ວ່າແມງງອດຊິເອົາດູແຮງກວ່າໝູ່ ເພາະວ່າເຮົາບໍ່ສາມາດເຫັນມັນໃນຈອກຢາງເນາະ ບາງເທື່ອກໍຢູ່ໃຕ້ຈອກຢາງ ເວລາເຮົາຕັດເຮົາກໍຕ້ອງສຳຜັດໂກະ ຈັບໂກະ ຈັບອັນນີ້ ກໍເລີຍບາງເທື່ອກໍຢູ່ໃນກົ້ນໂກະ ເວລາເຮົາຈັບ ເຮົາຊິສ່ວນກົ້ນໂກະ. ສະໄໝອັນທີ່ວ່າແມ່ນ້ອງເມເກັບນ້ຳເນາະ ມືສ່ວນເຂົ້າໄປໃນໃຕ້ ມັນກໍປັບເຂົ້າໂລດ ໂອ້ຍ ຮອດຈັກແລ້ກຶກເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ມຶນໄປບໍ່ໄດ້ເລີຍ. ແຕ່ກໍຍັງເຮັດຄືເກົ່າເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ການສ່ຽງອັນຕະລາຍນີ້ກໍຄືຊິເປັນຊ່ວງກາງຄືນນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ພວກງູງຽວ ຂຽດກະປອມ ພວກ ອັນຕະລາຍແດ່ ແລ້ວກໍມີດ ເລື່ອງມີດເນາະ ເລື່ອງຂອງມີຄົມນຳພີ່ນ້ອງ ກໍຊິເຮັດໃຫ້ມີແຜເປັນຫຼາຍໝ່ອງ. ອັນນີ້ຄືມີດເນາະ ມີດຕັດຢາງເຮັດພີ່ນ້ອງ. ເປັນຫຍັງຈັ່ງວ່າຖືກຄັກປານນີ້ ຮອຍບັກໃຫຍ່ເລີຍ ແຜເປັນພີ່ນ້ອງ ສຸດເລັ່ງເລີຍ. ອັນສະໄໝກ່ອນເນາະ ທີ່ວ່າຕັດຢາງຊອຍແລກໆ ກໍຊິໃສ່ດ້າມ ດ້າມເປັນແຂນເລີຍພີ່ນ້ອງ ສູບໃສ່ແລ້ວເຮົາກໍຊິເຊາະໜ້າສູງ ດຶງ ເຮັດໃຫ້ດ້າມມີດນະຫຼຸດອອກຈາກມີດ ແລ້ວກໍມີດນະຕົກລົງມາ ຫັກຖືກມືແມ່ນ້ອງເມ ໄຫ້ເລີຍພີ່ນ້ອງ ຕົກໃຈ ເກືອບເຖິງເສັ້ນເລືອດໃຫຍ່ເນາະພີ່ນ້ອງ. ໄຫ້ ໄຫ້ກາງຄືນເນາະ ຊ່ວງກາງຄືນເນາະ. ອັນນີ້ແຕ່ຄາວຢູ່ພາກໃຕ້ພີ່ນ້ອງ ອັນນີ້ແຕ່ຄາວຢູ່ພາກໃຕ້ ແປເປັນໄມ້ ມີດຕົກມາເຊາະມືເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ອັນນີ້ກໍຄືຄວາມອັນຕະລາຍຢ່າງໜຶ່ງພີ່ນ້ອງ ສ່ຽງຫຼາຍຢ່າງເນາະ ແຕ່ກະຍັງໃຈສູ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ທີ່ວ່າເລືອກອາຊີບນີ້ ເພາະວ່າບໍ່ໄປເຮັດຢ່າງອື່ນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ສຽງລົດເພິ່ນມາແຕ່ໃສ່ເບັດໃສ່ກ້າງເພິ່ນ ພໍ່ນ້ອງເມເນາະ. ກໍຄືສະຫຼຸບແລ້ວກໍຄືກໍຍັງເຮັດຄືເກົ່າ ຮູ້ວ່າອັນຕະລາຍ ຮູ້ວ່າສ່ຽງ ແຕ່ກໍຍັງເຮັດຄືເກົ່າເນາະພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າເຮົາບໍ່ຖະໜັດງານອື່ນ ແລ້ວກໍບໍ່ສາມາດຊິໄປເຮັດໄດ້ ແລ້ວກໍນີ້ກໍຄືສິ່ງທີ່ມັກ ມັກນຳຢູ່ທຳມະຊາດ ມັກຢູ່ນຳ ນີ້ຄືເຮົາບໍ່ໄປຄຸກຄີຜູ້ຄົນຫຼາຍໆເນາະພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າບໍ່ແມ່ນວ່າບໍ່ມັກເດ້ພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າງານໄປເຂົ້າໄປໃນເມືອງໃນຫຍັງ ເຮົາກໍຕ້ອງຮຸບຫອບຄອບຄົວເຂົ້າໄປນຳ ມັນກໍເປັນໄປບໍ່ໄດ້. ຄືສົມມຸດຄືໃນເມືອງເຮົາ ເຮົາຮັບງານຈອບງານນັ້ນງານນີ້ ເຮົາກໍບໍ່ສາມາດທີ່ວ່າຊິມາມີເວລາມາດູແລລູກໄດ້ເນາະ ກໍຄືບໍ່ຖະໜັດກໍວ່າໄດ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ກໍຄືສິ່ງທີ່ຖະໜັດແນ່ໆກໍຄືອາຊີບການຕັດຢາງພີ່ນ້ອງ. ໃນສິ່ງນີ້ແຫຼະ ຄືວ່າລະມີທັງຂໍ້ດີຂໍ້ເສຍ ຕັດຢາງມາ 10 ກວ່າປີພຸ້ນນະ ໄດ້ຫຍັງແດ່ພີ່ນ້ອງ. ກໍມີພີ່ນ້ອງ ແນວໄດ້ແນວເສຍກໍມີເບິດເນາະພີ່ນ້ອງ. ໄດ້ຫຍັງເສຍຫຍັງພີ່ນ້ອງ ເປັນເວລາຈັກປີພີ່ນ້ອງ. ກໍດຽວຖ້າເບິ່ງຄລິບໜ້າເນາະ ວ່າຕັດຢາງເປັນເວລາ 10 ກວ່າປີ ແລ້ວກໍມາຢູ່ນຳຜົວ 10 ກວ່າປີຢູ່ປະເທດໄທນີ້ ສາວລາວເພິ່ນໄດ້ອີ່ຫຍັງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຖ້າເບິ່ງພີ່ນ້ອງ ຄລິບຕໍ່ໄປ ຝາກກົດໄລກົດແຊກົດຕິດຕາມໃຫ້ສະໄພອຸບົນນີ້ເດີພີ່ນ້ອງ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈເຮັດຄລິບຕໍ່ໆໄປເນາະ. ຕິດຕາມຊົມຄລິບໜ້າເນາະພີ່ນ້ອງ. ສະບາຍດີ.